มันมันพระคนเลือดแม่ไม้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 มันยาวกว่ากว่ามีดนะ
แล้วไปฟันเขาเรื่องอะไรครับ
มันหลายเรื่องไอ้นี่มันหลายเรื่องแล้วมันมัน มันไปพานนะ
อืม
คนมากินแล้วมาเมา
เออ
เอาสาวไม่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 บอกไม่บอกไม่บอก
อืม
ไม่บอกตำรวจแล้วไม่ไม่ไม่หาเดือดร้อนคนอื่นนะ
อืมหลวงพี่เอามีดอะไรฟันเขาเหรอ
นี่ทำครัว
มีดทำครัวฟันไปกี่ที
ไม่รู้จำไม่ได้แล้วผมว่าจีวรมันก็คุมหัว
จะ เขาจะเอาไม้ตีเรา
มันตีนะตีมันมันตีนะ
เรา อ๋อโดนไหมตีโดนไหม
โดนดิ
โดนตรงไหนมั้งอืม
มันจำไม่ได้หรอกตีก็จำไม่ได้แล้ว
อืม
อืม
หรือว่าพระองค์นี้เขากินเหล้าบ่อย
ประจำประจำมันไปกินประจำอ่า
กินเหล้าเนี่ย เขามีปัญหาเนี่ยเพราะเขาชอบเมาด้วยหรือเปล่า
เขาชอบเมามาเมามากินเป็นอย่างนี้เนี่ยเมาก็หาเรื่องไง
อืม
เราก็จะไปทางมันจะอยู่กุฏิเรา มันถือไม้ไปถือไม้เราถือมีดเราดิมีดอยู่ข้างประตูเลย
อืม อืม อืม
มันไม่หลบถึงหลบมาทั้งหมดมาสิบแปดปีแล้ว
อืม
มันมีเขาเรียกเจ้าที่อยากกับมันอยากจะเป็นอยากจะเป็นเจ้ามาเฟีย
อืม
อย่าง
แท้แล้วแน่นอนโอ้หล่อนะเนี่ย เออ
ไม่แล้วแต่เข้าสังกัดคุณจะทำบาปอะไรก็ทำ
อืม
พูดไปก็เอาไฟเบี้ยนิ่งไป
แล้วนี่จะเอาไงเนี่ยถ้าเกิดเจ้าหน้าที่ครับให้ศึกจะศึกไหม
ตึกก็ได้เป็นไรผมว่าผมว่าตึกก็ถ้าเขาจะบวชใหม่ผมไม่
อันนี้เขาว่ามีมีจีบชงจีบชีด้วยกันอะไรจริงเปล่า
ชี้ชี้นั้นชี้ผมบอกกันเลยผมไม่ไม่มีอะไรกันล่ะ
ไม่มีอะไร
ผมไม่ผมบอกให้กินแล้วบอกอยากจะให้กระลิมกระเลียดนะผมให้ให้ทุกคน
อ่า
เออผมมามากระลิมกระเลียดก็ต้องก็คือมันเป็นเป็นอาบัติใช่ไหมของให้ที่ก็ให้ให้ให้หน้าพระใหญ่นะ
อืม อืม
คุณไหนไปไปไปถามทีจะว่าฉันเจ็บไป ไม่มีอะไรก็ก็ ที่จะ
ชีสวยไหม
ทีไม่เท้าก็
อายุเยอะไหมชี
แก่แก่แก่แล้วผมหมากกันน้ำน้ำหมากกระชอกนั่นแหละ
เนาะ
ไปดูดิดูดูดูได้
อืม
ไม่อยากเลย
อืม
มันมีสักยันเยอะยันคุ้มไม่เราก็นึกว่าจะเหนียว
อืมอ๋อจะทดสอบด้วยที่ฟันเขาเนี่ย
ถ้าบอกมึงเหนียวว่ามีพระเพิ่มผมจะคุ้มได้ไหม
อ๋อแล้วได้ไหมตกลง
เลือดไป
เลือดอาบไปเลยบาดเจ็บตรงไหนมั้งครับหลวงพี่
หกเข็มจ้ะ
หกเข็มอืม ก่อนหน้านี้เรามีปัญหาอะไรกับพระรูปนี้ไหม
ไม่จ้ะไม่ได้มีหรอกแค่ตำหนิเขาจะไปเดินแม่ชีบ่อย
ไม่มี อ๋อ อ๋อ <laughs> เดิน อืมอืม เดินก่อนเกิดเหตุเราทะเลาะมีปากเสียงอะไรกันไหมครับไม่ได้มีเนาะอืม ทะเลาะกันบ่อยไหมครับ
ก็ไม่บ่อยนะจ๊ะ
ไม่บ่อย
ต่างคนต่างอยู่
ต่างคนต่างอยู่หลวงพี่บวชกี่พรรษาครับ
เพิ่งบวชจ้ะได้พรรษาหนึ่งจ้ะ
อ๋อคุณจะ ใครใครร้อยเวรคดี
สองขีด
สองขีดครับ
ท้องเลย
พระนี่ไง อันนี้อันนี้เรา เกิดเกิดปัญหาทะเลาะวิวาทเรื่องอะไรกันนะครับ
ก็ตำหนิพระจ้ะ
จำหนิว่า
เขาก็ตำหนิใน ความประพฤติบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเข้าไปในกุฏิแม่ชีบ่อย
อ๋อ
เราก็ตำหนิเขา
ครับ
มันไม่ถูก
แล้วครับ
เอาแล้วไปหาเรื่องเขาอย่างเดียวเลย
อ๋อ
ประมาณนี้จ้ะ
แล้วเขาก็เอามีดฟันเรา
ใช่
เราเขาเอามีดฟันเราก่อนหรือเอาไม้เราเอาไม้ตีเขาก่อนครับเห็นเขา
ฉันมีไม้แต่เขาถือมีด
อ๋อ
เขามีแทงจะต้องเอาไม้กัน
อ๋อ
ต้องเอาไม้กันโดนบ่อยองค์นี้ก็โดนว่าบ่อย
ครับ
โดนทั้งมหาโดนทั้งอะไรว่าบ่อย
เออจะมหาเนี่ยคือเจ้าวาดวัด
โดนตำหนิ ใช่ใช่โดนตำหนิบ่อยทั้งขับรถ
แล้วเขาพาดพิงเราอะเรามีการแอบดื่มสุราในกุฏิ จริงไหม
ใกล้เขามาตรวจได้นี่จ้ะ
เออ
ฉันก็ไม่รู้ว่าเขาจะคิดยังไงนะแต่ฉันก็ไม่ได้กินถ้าถามว่ากินบ้างไหมกิน
ก็มีแอบแอบบ้างเออ
อ่าแต่ว่าฉันไม่ได้ไปโอ้โห ขนาดนั้นคงไม่ใช่หรอกโยม
อ่ะแล้ววัน
คือเมื่อก่อนมันจะเป็นอ่าตาปลาแล้วก็มาใส่ยากิน
อ๋อ
แค่นั้นแหละ
อ๋อ เราฉันในยาใช่ไหม
ใช่ใช่แต่นี้ไม่มีเอาได้
ฉันทีเยอะไหม
ไม่เยอะจ้ะ
ประมาณ
สี่สิบบาทกัก
สี่บาทจักนะอ๋อ
เอ็มร้อยอ่ะ แล้วเราก็ใส่ยาเข้าไปพวกอ่าเสลดพังพรบ้างอะไรบ้าง
อืม
ที่มันรักษาตรงเนี้ยแผลมันผ่าไปแล้วอ่าเราก็กิน
เออ อ๋อ โอเค
รู้วินัยแล้วรู้ไหมเราก็แก่แล้ว
เออ อืม
แก่ผมแก่
เออ
บางทีก็ต้องปล่อยวางอย่า
ผมก็รับ รับ
อืม
ไปถือว่าไอ้ไอ้นี่น้อยเราพรรษาน้อย
คนแก่
เออ ต้องต้องเคารพเขา
ก็มา
อืม
ใช่ไหมตอนปลงอาบัติเราต้องปลงกับเขา
อืม
อ่ะ
ตรงบัตรตรงบัตรเลยก็ได้
รู้ไหม ถ้า
อืม
แล้วแล้วนะ
อืม
อ่า
ตัวหน้าเลย
เออ
เออ
เออเราว่า
ตกลง
ไม่ไม่ไม่มีอะไรกัน
ต่อ วัดเลยที่วัดนู่น
แต่ที่วัดที่วัด
อืม
แค่นี้ก็อายเขาแล้ว
อืม
มีปัญหาตามมาปุ๊บนี่พูดกันตรงนี้นะศึกนะ
จบเลย จบอะ จบ
ครับ
ผมจำศึกเลยนะ
อืม
ผมยืนยันได้ผมว่าทำไงก็ทำ
เออทำไมเสียหลายพรรษาไอ้
ลง
นี่เราก็ยังวัยรุ่นอยู่
ครับ
นะ เอออันนี้รถใครมา
ไป
อืม
ก็นั่งรถจากสะพานขามอไซค์
ผมไม่มีรถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเช็คตามไป
ทำเป็นปี
โอเค
เดี๋ยว
ถ้าไปทะเลาะกันอีกนี่ก็ผมบอกแล้วเมื่อกี้ท่านมหาบุญช่วยก็บอกว่า
ไปไปไปต้อง
พระวินจัดการเลย
เออนะ แก่ไม่ต้องไปแก่จริงแล้ว
ยังไม่ได้ไปป่าเนี่ยองค์ไหนกินเหล้าเนี่ย
ไปลุงเดี๋ยวผมจ่าย